สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้เรามาเติมกำลังใจให้พ่อไทยนะครับพ่อของบอสนกพงศกรแห่งหมอลำเสียงวิหค นะครับซึ่งตอนนี้ก็ เข้าโรงพยาบาลนะครับ พักผ่อนพักฟื้นนะให้น้ำเกลือ มาเติมกำลังใจครับพ่อเก่งที่สุดปลอดภัยแล้วนะตอนนี้ก็ถือว่าอาการดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ เก้านาฬิกานะครับสามสิบนาทีลูกจะไปซ้อมแสดงเย็นต่อเดี๋ยวมาหาใหม่นะครับพ่อก็เท่ากับว่าตอนนี้พ่อไทยเนี่ยนอนโรงพยาบาลยาวเลยนะยังไม่มีกำหนดว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับแต่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเก้าโมงครึ่ง นกพงศกรเนี่ยจะมาหาใหม่นะครับตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบสองแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยก็ขอให้พ่อไทยเนี่ยหายไวๆช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยหลายคนเป็นหวัด เป็นไข้หวัดกันเป็นแถวเลยแล้วก็สุขภาพไม่ดีเกี่ยวกับ ปอดบวมบ้างแล้วก็มีอาการ ชื้นของศีรษะนะครับของผมแล้วก็มีอาการแบบหายใจไม่คล่องคอไม่คล่องตัว เนื่องจาก สระผมแล้วไม่เช็ดบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพทางมลพิษทางอากาศ แล้วก็การขับรถขับรานะครับไปสถานที่ต่างๆสภาพแวดล้อมแปรเปลี่ยนนะครับทำให้เกิดอาการเป็นไข้หวัดแล้วก็เป็นหวัดน้ำมูกไหลได้นะครับเป็นเรื่องธรรมดาของการแปรเปลี่ยนสภาพอากาศได้นะช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่คนเป็นไข้กันเยอะเนาะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษการทำงานอย่างหักโหมนะครับไม่ได้พักผ่อนบวกกับภูมิต้านทานน้อยก็สามารถที่จะทำให้ อ่อนแอลงได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีภูมิต้านทานเนี่ยจะทำให้ร่างกายอ่อนแอแล้วก็จะทำให้เกิดการเข้าโรงพยาบาลก็ได้นะครับถ้าเกิดอาการหนักหรืออาการไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดว่าใคร ยังสามารถรักษาตัวที่บ้านได้ก็ดูแลกันไปเนาะญาติพี่น้องแต่ตรงนี้ในจุดนี้ที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือพ่อนกนะครับแล้วก็พ่อไทยเนี่ยก็เป็นพ่อลูกที่ดีต่อกันมากๆแล้วก็เป็นพ่อลูกที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพ่อทั้งพี่เป็นทุกๆอย่างคือเป็นที่สุดของชีวิตเป็นหัวใจน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับสามารถดูแลกันได้นะไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหนพ่อจะเป็นอะไรพ่อนกคนนี้ก็จะดูแลพ่อไทยอย่างดีที่สุดนะครับนี่คือลูกกตัญญูที่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความรักนะครับที่น่ารักแล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะเอาเป็นตัวอย่างเนาะเพราะแอดดิวเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเอาเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ย ถ้าทำได้จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชมยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ